ร่างกายของฉัน รวมทั้งอวัยวะทุกชิ้น ถูกสร้างขึ้นโดยปัญญาอันยิ่งใหญ่ พลังธรรมชาติได้เสกสรรร่างกายของฉัน ให้มีร่างกายที่สมบูรณ์และมหัศจรรย์ ฉะนั้น ร่างกายของฉัน จึงมีวิธีการบำบัดรักษาตัวฉัน ให้อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์ ทุกอวัยวะ เนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ มวลกระดูก เส้นเลือด เส้นประสาท น้ำเลือด องค์ประกอบธาตุสี่ ดินน้ำ ลม และไฟ ในร่างกายของฉัน ให้มีความสมดุล สมบูรณ์ดังเดิม บัดนี้ พลังบำบัดสร้างสรรค์แห่งภายในตัวฉันกำลังบำบัดรักษา ซ่อมแซม ให้กลับคืนสู่สภาวะที่สมบูรณ์เป็นปกติ อ่อนเยาว์ ฉันจึงมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความอ่อนเยาว์ประดุจเซลล์แรกเกิดที่ยอดเยี่ยม การทำงานทุกระบบ ทุกอวัยวะ ทุกอนูเซลล์ ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และมีประสิทธิภาพ ฉันจึงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง อันไร้ขีดจำกัดแห่งกาลเวลา ขอบคุณพลังบำบัดรักษา และการทำงานอันมหัศจรรย์ แห่งพลังสร้างสรรค์ภายใน ขอบคุณ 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 ร่างกายของฉัน รวมทั้งอวัยวะทุกชิ้น ถูกสร้างขึ้นโดยปัญญาอันยิ่งใหญ่ พลังธรรมชาติได้เสกสรรร่างกายของฉัน ให้มีร่างกายที่สมบูรณ์และมหัศจรรย์ ฉะนั้น ร่างกายของฉัน จึงมีวิธีการบำบัดรักษาตัวฉัน ให้อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์ ทุกอวัยวะ เนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ มวลกระดูก เส้นเลือด เส้นประสาท น้ำเลือด องค์ประกอบธาตุสี่ ดินน้ำ ลม และไฟ ในร่างกายของฉัน ให้มีความสมดุล สมบูรณ์ดังเดิม บัดนี้ พลังบำบัดสร้างสรรค์แห่งภายในตัวฉัน กำลังบำบัดรักษา ซ่อมแซม ให้กลับคืนสู่สภาวะที่สมบูรณ์เป็นปกติ อ่อนเยาว์ ฉันจึงมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความอ่อนเยาว์ประดุจเซลล์แรกเกิดที่ยอดเยี่ยม การทำงานทุกระบบ ทุกอวัยวะ ทุกอนูเซลล์ ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และมีประสิทธิภาพ ฉันจึงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง อันไร้ขีดจำกัดแห่งกาลเวลา ขอบคุณพลังบำบัดรักษา และการทำงานอันมหัศจรรย์ แห่งพลังสร้างสรรค์ภายใน ขอบคุณ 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 ร่างกายของฉัน รวมทั้งอวัยวะทุกชิ้น ถูกสร้างขึ้นโดยปัญญาอันยิ่งใหญ่ พลังธรรมชาติได้เสกสรรร่างกายของฉัน ให้มีร่างกายที่สมบูรณ์และมหัศจรรย์ ฉะนั้น ร่างกายของฉัน จึงมีวิธีการบำบัดรักษาตัวฉัน ให้อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์ ทุกอวัยวะ เนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ มวลกระดูก เส้นเลือด เส้นประสาท น้ำเลือด องค์ประกอบธาตุสี่ ดินน้ำ ลม และไฟ ในร่างกายของฉัน ให้มีความสมดุล สมบูรณ์ดังเดิม บัดนี้ พลังบำบัดสร้างสรรค์แห่งภายในตัวฉัน กำลังบำบัดรักษา ซ่อมแซม ให้กลับคืนสู่สภาวะที่สมบูรณ์เป็นปกติ อ่อนเยาว์ ฉันจึงมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความอ่อนเยาว์ประดุจเซลล์แรกเกิดที่ยอดเยี่ยม การทำงานทุกระบบ ทุกอวัยวะ ทุกอนูเซลล์ ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และมีประสิทธิภาพ ฉันจึงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง อันไร้ขีดจำกัดแห่งกาลเวลา ขอบคุณพลังบำบัดรักษา และการทำงานอันมหัศจรรย์ แห่งพลังสร้างสรรค์ภายใน ขอบคุณ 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 ร่างกายของฉัน รวมทั้งอวัยวะทุกชิ้น ถูกสร้างขึ้นโดยปัญญาอันยิ่งใหญ่ พลังธรรมชาติได้เสกสรรร่างกายของฉัน ให้มีร่างกายที่สมบูรณ์และมหัศจรรย์ ฉะนั้น ร่างกายของฉัน จึงมีวิธีการบำบัดรักษาตัวฉัน ให้อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์ ทุกอวัยวะ เนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ มวลกระดูก เส้นเลือด เส้นประสาท น้ำเลือด องค์ประกอบธาตุสี่ ดินน้ำ ลม และไฟ ในร่างกายของฉัน ให้มีความสมดุล สมบูรณ์ดังเดิม บัดนี้ พลังบำบัดสร้างสรรค์แห่งภายในตัวฉัน กำลังบำบัดรักษา ซ่อมแซม ให้กลับคืนสู่สภาวะที่สมบูรณ์เป็นปกติ อ่อนเยาว์ ฉันจึงมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความอ่อนเยาว์ประดุจเซลล์แรกเกิดที่ยอดเยี่ยม การทำงานทุกระบบ ทุกอวัยวะ ทุกอณูเซลล์ ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และมีประสิทธิภาพ ฉันจึงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง อันไร้ขีดจำกัดแห่งกาลเวลา ขอบคุณพลังบำบัดรักษา และการทำงานอันมหัศจรรย์ แห่งพลังสร้างสรรค์ภายใน ขอบคุณ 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 ร่างกายของฉัน รวมทั้งอวัยวะทุกชิ้น ถูกสร้างขึ้นโดยปัญญาอันยิ่งใหญ่ พลังธรรมชาติ ได้เสกสรรร่างกายของฉัน ให้มีร่างกายที่สมบูรณ์ และมหัศจรรย์ ฉะนั้น ร่างกายของฉัน จึงมีวิธีการบำบัดรักษาตัวฉัน ให้อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์ ทุกอวัยวะ เนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ มวลกระดูก เส้นเลือด เส้นประสาท น้ำเลือด องค์ประกอบธาตุสี่ ดินน้ำ ลม และไฟ ในร่างกายของฉัน ให้มีความสมดุล สมบูรณ์ดังเดิม บัดนี้ พลังบำบัดสร้างสรรค์แห่งภายในตัวฉัน กำลังบำบัดรักษา ซ่อมแซม ให้กลับคืนสู่สภาวะที่สมบูรณ์เป็นปกติ อ่อนเยาว์ ฉันจึงมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความอ่อนเยาว์ประดุจเซลล์แรกเกิดที่ยอดเยี่ยม การทำงานทุกระบบ ทุกอวัยวะ ทุกอณูเซลล์ ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และมีประสิทธิภาพ ฉันจึงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง อันไร้ขีดจำกัดแห่งกาลเวลา ขอบคุณพลังบำบัดรักษา และการทำงานอันมหัศจรรย์ แห่งพลังสร้างสรรค์ภายใน ขอบคุณ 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 ร่างกายของฉัน รวมทั้งอวัยวะทุกชิ้น ถูกสร้างขึ้นโดยปัญญาอันยิ่งใหญ่ พลังธรรมชาติ ได้เสกสรรร่างกายของฉัน ให้มีร่างกายที่สมบูรณ์ และมหัศจรรย์ ฉะนั้น ร่างกายของฉัน จึงมีวิธีการบำบัดรักษาตัวฉัน ให้อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์ ทุกอวัยวะ เนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ มวลกระดูก เส้นเลือด เส้นประสาท น้ำเลือด องค์ประกอบธาตุสี่ ดินน้ำ ลม และไฟ ในร่างกายของฉัน ให้มีความสมดุล สมบูรณ์ดังเดิม บัดนี้ พลังบำบัดสร้างสรรค์แห่งภายในตัวฉัน กำลังบำบัดรักษา ซ่อมแซม ให้กลับคืนสู่สภาวะที่สมบูรณ์เป็นปกติ อ่อนเยาว์ ฉันจึงมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความอ่อนเยาว์ประดุจเซลล์แรกเกิดที่ยอดเยี่ยม การทำงานทุกระบบ ทุกอวัยวะ ทุกอนูเซลล์ ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม และมีประสิทธิภาพ ฉันจึงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง อันไร้ขีดจำกัดแห่งกาลเวลา ขอบคุณพลังบำบัดรักษา และการทำงานอันมหัศจรรย์ แห่งพลังสร้างสรรค์ภายใน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ